สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับ Paelekปลวกน้อยต่างแดนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป้จะมาแนะนำแนวข้อสอบ B1 ให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็เดี๋ยวเป้ขอบอกก่อนว่า แนวข้อสอบ B1 เนี่ยก็คือเป็นข้อสอบที่เป้เคยได้อ่าน แล้วก็เคยได้เรียนมาเนาะก็เป้จะเน้นแล้วก็ท่องจำในส่วนตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นข้อสอบ B1 ที่ว่า คือเป้ คืออ่านพวกเนี้ยคือแล้วมันสอบได้ ก่อนที่เป้จะมาบอกแนวข้อสอบเนี่ยคือเป้ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่า คือตอนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเป็นสะใภ้เยอรมันนะ หรือว่าเพื่อนๆที่จะเข้ามาเรียนหรือว่ามาทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ คือตอนนี้ทางเยอรมันเนี่ยคือเขาจะบังคับให้เรียนสมมติว่าเพื่อนๆพอแต่งงานได้ A1 มาเสร็จปุ๊บเนี่ยคือเพื่อนๆจะต้องเรียน B1 ด้วยนะ จะต้องเรียน A2 แล้วก็ B1 นะคะ ก็ตัว B1 เนี่ยก็คือเป็นการเรียนภาษาเบื้องต้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีอีกเลเวลหนึ่งก็คือหมายถึงว่าอีกระดับหนึ่งแล้วก็ตัว B1 เนี่ยถ้าเกิดว่าใครเรียนจบสอบผ่านแล้ว มันจะง่ายสำหรับการหางานหรือว่าไปต่อ B2 หรือว่า C1 ต่อไปนะคะ ก็เขาก็จะเป็น step ของเขา แล้วก็ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มาอยู่เยอรมันแล้วก็ไม่เคยเรียน B1 ไม่หมายถึงว่าไม่เคยเรียนภาษาเลย แล้วก็คืออยากจะไปทำพาสเยอรมันเนี่ย คือตัวนี้นะคะก็ คือมันก็ต้องใช้ด้วยก็คือว่าเวลาเราจะไปยื่นขอพาสเยอรมันเนี่ยเราก็จะต้องใช้ ตัว B1 ไปด้วยนะคะ หมายถึงว่าการสอบผ่าน B1 แล้วก็สอบผ่านการเมืองนะคะ ก็นี่เดี๋ยวเป้จะมาบอกนะ ว่าแนวข้อสอบคร่าวๆที่เป้เคยสอบหรือว่าเคยเรียนเคยผ่านมามันจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวก่อนอื่นเป้จะบอกก่อนว่าคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยพวก เรียนภาษามันก็ไม่ได้ยากจนเกินความสามารถของพวกเราคนไทยหรือว่าคนหลายๆประเทศนะคือเอาจริงๆมันไม่ได้ยากแต่ว่าคือการเรียนเนี่ยอย่างที่บอกจะให้เข้าใจทั้งหมดเนี่ยมันก็อาจจะ มันต้องใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตัวเป้เนี่ยสอบผ่านมาอะไรมาก็คือถามว่าทุกวันนี้อ่านออกเขียนได้ไหมก็ไม่ค่อยได้นะ เขียนก็ไม่ค่อยจะถูกสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือเป้ก็จะมีตัวเทสมาให้เพื่อนๆดูเนาะก็มันจะเป็นประมาณนี้คือตัวเทสตัวเนี้ยคือเป้เคยได้มาจากครูที่โรงเรียนนะ ก็เขาให้คือตอนนั้นเป้อ่อนมากไง เพราะว่าเป้อย่างที่เคยบอกในคลิป A1 อะค่ะ คือเป้ท่องจำอย่างเดียวเพราะเป้ต้องใช้ A1 ไป ยื่นวีซ่าเนาะแล้วก็คือเป้ก็ไม่รู้ตัวว่าเป้จะต้องได้เรียนถึง B1 อะไรเงี้ยเพราะว่าทางกฎหมายคือเขาบังคับนะ เดี๋ยวนี้คือคนที่จะมาอยู่ประเทศเยอรมัน หรือว่าคนที่แต่งงานมาอยู่ประเทศเยอรมันเนี่ยก็จะต้องเรียน A1 A1 เสร็จแล้วก็จะต้องเรียน A2 แล้วก็ B1 ต่อๆไปนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มาก่อนหน้านี้ก็อาจจะไม่ได้เรียน หรือว่าใครที่อยากเรียนเป้ก็จะมีแนวข้อสอบคร่าวๆมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์เนาะแล้วก็ เผื่อคนที่กำลังเครียดว่าเรื่องที่จะสอบ B1 เนี่ยคืออาจจะเป็นแนวทางหรือว่าอาจจะเป็น guideline เพื่อนๆได้มีกำลังใจหรือว่าได้รู้ว่าแนวข้อสอบมันจะออกประมาณไหนแบบไหนอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็คือว่าก็มันจะมีเหมือนเดิมค่ะ มันก็จะมีข้อสอบอ่านเขียนฟังแล้วก็พูดเนาะแล้วก็มันก็จะแยกเป็นข้อย่อยอย่างข้อ อ่านกับข้อฟังเนี่ยคือเป้จะไม่พูดถึงนะเพราะว่าอย่างฟังอย่างเงี้ยคือเพื่อนๆจะต้องไปฟัง ในเทปหรือว่าในวิทยุที่คนคุมสอบเขาจะต้องเปิดให้เราฟังเหมือนตอนสอบ A1 อะค่ะแล้วก็ส่วนตัวเขียนเนี่ยก็มันก็จะมีแบบเป็นให้เราอ่านโฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออ่านป้ายประกาศแล้วก็ให้เรา มากาข้อไหนถูกอะไรประมาณนี้คือมันจะลักษณะข้อสอบมันจะคล้ายๆกับตัวการสอบ A1 นะคะส่วนสำหรับคนที่กำลังเครียดเรื่องจดหมายนะจดหมายแล้วก็สอบพูดเป้จะมาบอกว่า คือเอาเรื่องจดหมายก่อนคือข้อเขียนก่อนนะข้อเขียนเนี่ยคือของ B1 เนี่ยมันก็จะเดี๋ยวเป้ดูก่อนนะไม่ได้เรียนนานมากแล้วนี่มันก็จะเป็นจดหมายนะจดหมายส่วนใหญ่เนี่ยก็คือของ B1 มันจะเป็นพวกจดหมายสมัครงานอะไรพวกนี้แล้วก็อาจจะเป็นจดหมายที่ว่าอย่างลูกป่วยให้เขียนใบลาให้ลูกก็จะมีแบบเป็นข้อช้อยมาอย่างเงี้ยเพื่อนๆคนไหนอยากได้เขียนมาใน Facebook เป้นะแล้วเดี๋ยวเป้จะบอกให้แล้วก็จะถ่ายเดี๋ยวเป้จะถ่ายรูปส่งใน inbox ไปให้นะคะเอาเผื่อได้ไปลอง test หรือว่าลองอ่านลองเขียนลองฝึกเขียนดูเผื่อมันจะช่วยได้เนาะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันเป้ว่ามันคล้ายๆกันอะข้อสอบอะ ตอนนี้เป้มีข้อสอบอยู่3ชุดนะคะก็สำหรับตัวจดหมายเนี่ยก็คล้ายๆกับ A1 เลยแต่ว่ามัน step มันก็อาจจะแบบเราจะต้องเพิ่ม Grammatik เข้ามาเนาะก็เดี๋ยวส่วนจดหมายเดี๋ยวใครอยากจะได้แนวข้อสอบก็เขียนมาบอกเป้อีกทีนึงแล้วกันนะคะเดี๋ยวเป้จะส่งให้ใน Facebook Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะแล้วก็ส่วนพูดนะพูดเนี่ยเขาจะมี3ข้อย่อยนะคะคือพูดเหมือนเดิมค่ะมันก็จะประมาณนี้ เห็นไหม พวกแนะนำตัวอย่างเงี้ยค่ะก็คือชื่อเกิดที่ไหนอะไรยังไงแต่ว่าคือใครที่เคยสอบ A1 มาเนี่ยก็จะพูดในลักษณะแบบนั้นแหละแต่ว่า step มันอาจจะยากนิดนึงมันอาจจะมีแบบพวกPerfect พวก Grammatik เข้ามาร่วมด้วย หมายถึงว่าคำพูดเราอาจจะใช้คำพูดที่มันยากขึ้น แต่ว่าเราสามารถจดในกระดาษแล้วก็ฝึกพูดเหมือนตอนที่สอบ A1 ได้เลยนะคะ คือตรงนั้นคล้ายๆกันเลย แต่ว่าแค่เราใช้คำพูดที่มันเยอะขึ้น คือคำพูดที่มันแบบมีอดีต มีปัจจุบันร่วมด้วยอะไรประมาณเนี้ย ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ส่วน อีก ข้อ อันนี้มันเป็นเป้ว่ามันยากนะ คือตัวนี้ค่ะ มันจะมีรูปภาพมาแบบนี้นะ ในส่วนของข้อสอบ B1 นะคะ มันก็จะมีรูปภาพแบบ แล้วแต่ว่าเราจะโดนภาพไหนนะ อย่างตอนที่สมัยที่เป้สอบเป้โดนรูปภาพที่ว่าคนอยู่บนรถไฟ แล้วก็ให้เรามโนพูดไปสิว่าเขาไปทำอะไรแบบไหน อย่างตอนนั้นที่เป้ได้ข้อสอบที่ว่ารูปภาพที่ว่าคนอยู่บนรถไฟอย่างเงี้ย มันจะมีรูปเด็ก2คน แล้วก็ยืนโหนอยู่บนรถไฟ เป้ก็จะพูดประมาณว่าแบบ auf dem Foto sehe ich zwei Kinder อะไรอย่างเงี้ยบลาบลาบลามโนไป เป้ก็จะบอกว่า ซุกเนี่ยเขาอาจจะวิ่งไปจริงๆเขาก็ไม่มีบอกหรอกนะว่าซุกมันจะวิ่งไปที่ไหน แต่ว่าเป้ก็มโนเอา ก็พูดไปเรื่อยเปื่อยของเรา เขาจะดูแค่ว่าเราสามารถสื่อสารได้พูดได้หรือเปล่า หรือว่าเราเข้าใจในภาษาเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ยาก แต่ว่าเป้จะมีรูปภาพให้นะ ถ้าใครอยากได้เขียนมาหาเป้เด้อ ก็เดี๋ยวจะส่งใน Facebook ให้นะคะ แล้วก็ตอนนั้นสมัยที่เป้สอบ เป้หัดเขียนจดหมายเยอะมากเลยดูดิ เป็นปึกๆเลย คือเขียนหมดเลยอะอะไรมั่งก็ไม่รู้ทุกวันนี้ให้มานั่งอ่านก็อ่านไม่ค่อยออกนะจริงๆคือตอนนั้นแบบขยันมาก เพราะว่าคิดอย่างเดียวว่าฉันต้องสอบให้ผ่าน แล้วก็เนาะ ก็เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวในส่วนของ สอบพูดมันก็จะมีอีกเทียมาหนึ่งนะ ก็คือว่า เขาจะให้เราจับคู่กับเพื่อนเหมือนตอนที่สอบ อาสวายเหมือนตอนที่สอบ A2 แต่ว่าเอาเงี้ยคือเขาจะให้เราจับคู่กับเพื่อน เพื่อนที่ว่าไปสอบด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ คือในโจทย์เขาก็จะแบบประมาณว่า เรียนจบแล้วไปทำอะไรเขาก็จะมีหัวข้อมาย่อยๆ คือให้เราพูดในหัวข้อที่เขากำหนดมาให้อะไรประมาณอย่างเงี้ยตรงนี้มันก็ไม่ยาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่สอบเนี่ยคือจับคู่แล้วก็ซ้อมกับเพื่อนได้เลย คือเขาให้เราไปเป็นคู่อยู่แล้ว แล้วก็เป้จะบอกว่าครูเขาช่วย คนคุมสอบเขาช่วยในส่วนตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสเลย ในส่วนของตัวที่เป้บอกว่าแนะนำตัวเนี่ย ก็คืออย่างที่เป้บอกค่ะ เมื่อตอน A1 มันอาจจะพูดไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าพอมาเป็น B1 เนี่ย step มันก็จะยากขึ้นนะก็สมมติว่าแนะนำตัว ให้จดใส่กระดาษไปเลยว่า เราเกิดที่ไหนเรามาจากที่ไหน ก็อาจจะแบบให้มันยากขึ้น ประมาณนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะคะ ก็เนาะใครอยากที่จะได้แนวข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยก็ มาถามเป้ได้นะ เพราะว่าเป้มีเนาะ แล้วก็ เนี่ยค่ะในส่วนของคนที่จะไปสอบ อะไรนะ ไปขอพาส B1 มันก็จะต้องใช้นะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่เอ้ยอยากจะไปเรียนเพราะว่าจริงๆเนี่ยการขอพาสเยอรมันเนี่ยก็อย่างที่บอกค่ะ คือไม่จำเป็นต้องไปนั่งเรียนก็ได้ แต่ว่าขอให้เราไปลงสอบแล้วก็สอบให้ผ่าน B1 เนาะแล้วก็เอา B1 ไปยื่นพร้อมกับตัว ข้อสอบการเมือง หมายถึงว่าเราต้องสอบการเมืองด้วยการเมืองเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเลยเอาจริงๆนะการเมืองเนี่ยเขาจะมีแฟ้มให้เป้มาอ่านเนี่ยเป้ก็คือเหมือนทำใบขับขี่เลย ท่องจำอย่างเดียวแต่มันง่ายกว่าใบขับขี่ตรงที่ว่าข้อสอบโจทย์คำตอบมันมีอันเดียว คืออ่านแล้วจำประมาณ 300 กว่าข้อเขาดึงออกมาแค่ 30 ข้อคือมันไม่ยากเลยจริงๆค่ะ เป้มีแนว ถ้าใครอยากจะได้ก็ติดต่อเป้มานะในส่วนตรงนี้ก็เนี่ยค่ะไม่มีอะไรเนาะเป้ก็อยากจะมาบอกอยากจะมาแชร์นะ ว่าการสอบ B1 มันเป็นยังไง แล้วก็แนวข้อสอบเป้มีเพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาขอติดต่อขอเป้มาได้เลย เดี๋ยวเป้จะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปทาง inbox ให้นะคะ แนวข้อสอบของ B1 สมมติว่า คือเราไปสอบมันเหมือนเหตุการณ์ที่เราสอบ A1 เลย แต่ว่าคือสอบฟังสอบอ่านเนี่ยคือเป้ช่วยไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเป้ไม่รู้ว่ามันจะมาประมาณไหนแนวข้อสอบอะเนาะจดหมายมันก็จะมีจดหมายพวกจดหมายสมัครงาน จดหมายให้เราเขียนไปสมัครงานกับบริษัท สมมติว่าเพื่อนๆได้เจอจดหมาย โจทย์ที่ว่าเราต้องเขียนใบสมัครงานอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเขียนไปในลักษณะที่ว่า เราอะรู้ว่าที่เนี่ยเปิดรับสมัครงานรู้มาจากที่ไหน มาจากเพื่อนบอกหรือมาจากหนังสือพิมพ์หรือจากอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขียนไปเนาะแล้วก็เขียนบอกเขาว่าเราทำงานอะไรมา แล้วก็เราเคยทำงานอะไรมาบ้าง แล้วทำไมเราถึงสนใจงานตรงนี้อะไรประมาณเนี้ยก็เนี่ยแหละลักษณะการเขียนจดหมายมันก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็สมมติว่าจดหมายลาป่วยลูกอย่างเงี้ยสมมติว่าโจทย์มันได้มาว่าลาป่วย ลูกไม่สบายต้องเขียนจดหมายไปหาครูประจำชั้นลูกก็จะเขียนประมาณว่า เนี่ยเราอ่ะเป็นแม่ของเด็กคนนี้นะ แล้วก็ลูกเราเนี่ยไม่สามารถไปโรงเรียนได้ เพราะเหตุผลอะไรก็เขียนไปตามโจทย์ที่เขาให้มาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากหรอกถ้าเข้าใจแต่ว่าตอนที่เป้เขียนตอนนู้นนะเป้พลาดเอาจริงๆแล้วตอนนั้นเป้เขียนได้ A2 แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยมันก็เป็น B1 หมายถึงว่าการสอบ B1 เนี่ยมันก็เขาจะให้พูดอ่านเขียนแล้วก็ฟังเนี่ยคือให้รวมคะแนนกันแล้วเนี่ยไม่ให้ต่ำกว่า B1 สมมติว่า อย่างเป้ตกเขียนใช่ไหมแต่ว่าเป้ผ่านการอ่านผ่านการ ฟังแล้วก็ฟังผ่านการพูดก็ได้ B1 มาอะไรอย่างนี้ไง คือจริงๆแล้วหลักๆสำคัญเลยการสอบ B1 นะคือให้ได้ B1 ในการพูดอะรับรองผ่านแน่นอนคือคุณจะตกฟังหรือคุณจะตกเขียนหรือคุณจะตก คือตกอย่างใดอย่างหนึ่งอะได้นึกออกไหมหมายถึงว่าคือตกเขียนตกฟังตกอ่าน คือเนี่ยคือตกอย่างใดอย่างหนึ่งได้แต่ยังไงเนี่ยขอให้พูดอะได้ B1 เท่านั้นเราก็ผ่านแล้วเพราะว่าตอนนั้นที่เป้สอบเนี่ยเป้ได้ฟังได้อ่านแล้วก็ได้พูดเป้ได้ B1 แต่ว่าเป้ไปตกเขียนไปได้A2 แต่ว่าสุดท้าย ใบแจ้งกลับมาคือใบเกรดกลับมาเป้ได้ B1 อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ซีเขาจะมี step ของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องเครียดนะคะจริงๆมันไม่ได้ยากเลยแค่เราแบบอย่าไปตื่นเต้นกับมันเลยก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่กำลังมองหาแนวข้อสอบอยู่แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรแบบไหนยังไงแล้วก็คือมืดแปดด้านสมัยที่เป้จะสอบเป้ก็เครียดเหมือนกันเพราะว่า B1 เนี่ยมันใครๆเขาก็พูดกันว่ามันยาก แต่ว่าพอไปสอบจริงๆแล้วบอกตรงว่ามันไม่ยากเลยนะแต่แบบเราตื่นเต้นไปเองโอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็เป้ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะถ้าเกิดมีข้อสงสัยอะไรยังไงเพื่อนๆก็เขียนมาถามเป้ใต้คอมเมนต์หรือว่าใน Facebook เว็บเพจของเป้ได้เลยนะคะก็คือชื่อเดียวกันเลยชื่อ Paelekปลวกน้อยต่างแดนนะคะก็สำหรับวันนี้เป้ขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ